สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้ มาอยู่ในเกมที่อยู่ในอวกาศนะครับนะ ซึ่งก็ ไม่รู้ว่าเสียง <laughs> มันจะดังไปหรือเปล่านะ เสียงเกมอะนะครับ แต่ก็เดี๋ยวมาลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ มา เริ่มมาเลยนะครับ ก็ไป start new game นะครับปั๊บนะครับ ใช้ W กับ S นะครับ ได้เลย ในการหลบนั่นเองครับหลบ อุกกาบาตครับอุกกาบาต ช่วยช่วย ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กิน <laughs> โดนกินไปแล้ว เฮ้ยไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะเอาไงดีวะเดี๋ยวนะ หินแต่ละก้อนมันมาความเร็วไม่เท่ากันไงฉะนั้นต้องวางแผนดีๆ นี่ไง เฮ้ยเอามันเอ้ย เฮ้ยมันลงได้เยอะเหรอวะเดี๋ยว นึกว่ามันมีแค่หน้าจอแค่นี้มันแต่ปรากฏว่ามันลงมันขึ้นได้เยอะกว่าเดิม ได้อยู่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 อู้ อู้อู้อุ้ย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  ยังไปได้อยู่ยังไปได้อยู่เฮ้ย มันมีหินข้างหลังหลอกด้วย ตกใจ อ่ะ โอ้เอา Mayday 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 แสบตา ผมว่าเสียงเกมต้องดังมากแน่เลย ฟังจากเท่าที่ฟังดูนะต้องดังมากแน่ๆเลย ไม่เป็นไรเราเล่นแบบดังๆกันฟังเสียงเกมแล้วกันเนาะไม่ต้องฟังเสียงผมเยอะหรอกนะ เขาคือผู้รอดชีวิตหนึ่งเดียว A กับ D นะครับ move โอ้ยานของข้า นี่พื้นฐานเลย jump space bar โอ้ยานของข้า ไปไหนเนาะ space bar to jump yes โอเค อันนี้น่าจะไปอยู่ที่ดาวดวงไหนสักดาวหนึ่งดูดาวตรงนู้นแตกโอ้โหแตกกระจุยเลยครับ กระโดดข้าม ที่นี่ดาวที่ไหนทำไมดูมีอารยธรรมอย่างนี้ อันที่เป็นดาวคริสตัลใช่ไหม ที่นี่ก็น่าจะเป็นดาวคริสตัลเช่นเดียวกัน ตอกแตกตอกแตกตอกแตกไปไหนวะเนี่ย เดินไปไหนเอ่ย ดูตรงเสาตรงนี้หน้าตาเหมือนตรงนู้นเลยนะ มีเครื่องหมายตรงเสาอะเอ๊ะเมาส์ผมอยู่ตรงนี้เมาส์อยู่ไหนเนี่ย เกมนี้มีเมาส์ป่าวะ มีอยู่มั้ง มีการเกาหัวด้วยเหรอไอ้ทีนี้ อันนั้นหัวแตกว่ะนะ <laughs> มีการเกาหัวด้วยเหมือนหัวแตก ครับ อ๋อเจอทางเข้าแล้วนะครับ อะไรแบบวะ อะไรวะ เอาเข้ามาได้เข้ามาได้ เข้าไม่ได้ฮัลโหลแต่เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้มันอะไรแวบๆนะ ฮ อ๋อนี่ไงเปิด เอาทำไงวะ <laughs> ห่วยทำไงวะ วิ่งเร็วไม่ได้ เอ๊ะมันกดชิปวิ่งเร็วได้ป่าวะ เฮ้ยไม่ได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ด้วยความ make sense ผมว่าหินก้อนนี้ต้องมีประโยชน์ ผลักได้ไหมเอานี่ไงโห แล้วคือมีก็ไม่บอกต้องไปเดินไปเจอก่อนใช่ไหมโอเคโอเค มันต้องเคลียร์ทีละอย่างสิใช่ไหม อันนี้ไงโอเคไปข้างในกันเถอะจะมีอะไรเกิดขึ้น เราอยู่ไหน อยู่ข้างหลังผมนี่เองก็ว่ามันหายไปไหนก็ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นวะโอ้มาหลบอยู่ข้างหลังเรานี่เอง นี่คืออะไรกัน What ทำอะไรไม่ได้เปล่า ให้เดินผ่านเฉยๆรูปข้างบนนะน่าจะเป็นประมาณว่ายานอวกาศนะครับผ่าน ฝูงพายุอุกกาบาตมานะครับประมาณนี้หรือเปล่านะ ไป ไม่ได้เว้ยเดี๋ยวนะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไง กด control ได้ปะ เอานี่กด control ตรงนี้โห โอเคมีเนื้อเรื่องให้ดูอ๋อชน มันชนมันชน เราต้องเล่นแล้วเปล่า เอ้าต้องเล่นอีกเหรอโอ้ อึบอึบโอ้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 ย เฮ้ย ได้เล่นก็ได้เล่นก็เล่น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 อุ๊บ อุ๊บ อุ๊บ โอ้ ยากยากกว่าตอนแรกอีกตอนแรกว่ายังว่ายากแล้วนี่ก็ยากกว่าอีก ขึ้นบนกันได้วะขึ้นบน เอาละเลยขึ้นบน ปึ๊บปึ๊บ เอ้ยต้องลงล่างนี่ต้องลงล่าง ถอยหลังไม่ได้ด้วยถอยหลังไม่ได้เดินหน้าไม่ได้ด้วยได้แต่ขึ้นกับลง โอเคโอเค ปึ๊บปึ๊บ เอาลง <laughs> เนี่ย มันเป็นซะอย่างเงี้ย ฮึบ ฮึบ อึบขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนโอเคโอเคโอเคไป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 ขึ้นบนขึ้นบน <laughs> อีกนิดเดียวเองอ่ะ ใช่ไหม รู้สึกมันจะเป็นก้อนสุดท้ายแล้วหรือเปล่า เหมือนจะเป็นก้อนสุดท้ายนิดเดียวนะ ทำไมมันยากงี้วะ อึ๊บผ่านไหมไม่ผ่านอีกเหรอเอ้าอ๋อนี่ไงแล้วก็ฟ้าผ่านี่ตามสูตรของเรา แล้วเราก็ ต้องสู้กับใครด้วยเหรอ เฮ้ยเอ้าเดี๋ยวให้กดป่ะเอ้ากดดิวะ อะไรวะ เข้าไปอ่ะ เอ้ย อย่างวะอ๋อกดโทนแล้วเปล่าอ๋อกดโทนนี่ไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก่อนเดี๋ยวก่อน นี่ไงโอ้ยังไม่ตายอีกเหรอ ยังไม่ตายอีกเหรอ เกือบละเกือบละเกือบละเหลือก้านเดียวละก้านเดียวละ โอ้โดนเฉยเลย เฮ้ยแทงมันนี่มา1 2 3ฮึบ อื้ออื้อ อ้าวฝั่งนี้ก็ได้นี่หว่า1 2 3อื้ออื้อ โอ้ยทำไมหัวเราแหว่งไปเรื่อยๆงั้นน่ะ นี่ไงเอามาอีก2อันโอ้ย ฝั่งนี้แล้วกันเดินฝั่งนี้ก็ได้1 2อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาสิเอามา มีอะไรมีอะไรอีก ไม่ทำอะไรวะ นี่ไงนี่ไง กด control ป่ะนี่ไงแล้วยังไงออกประตูเปิด <laughs> ถึงกับเกาหัวเลยอะไรวะ <laughs> โอเคโอเค นี่มันดาวอะไรเนี่ยทำไมมีอะไรแปลกๆอย่างนี้ด้วย ไปไหนต่อ เสียงอย่างกับอยู่ในห้าง ขออภัย ท่านผู้มีอุปการุณ ท่านมีอุปการะคุณทุกท่าน ขณะนี้รถของท่านโดนขูด <laughs> เฮ้ยมันคืออีหยังนอ วิ่งไปเรื่อยๆวิ่งไปเรื่อยๆไม่รู้คืออะไร เนี่ยผมต้องกด control ละ นั่นไงว่าละ อะไรวะ โอ้โหจะต้องต่อจากข้างบนลงไปข้างล่างแน่นอนเลย ได้งี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้มันต้องอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องอย่างนี้ <laughs> มันจะไปยังไงได้วะ อันนี้ ถ้าอันนี้ไปบน มีเสียงดนตรีมันดังๆวะ อันนี้ไปงี้อันนี้ลงล่างมา ปึ๊บนี่ลงล่างปึ๊บ อันนี้ก็ต้องอ้อมไปทางนี้ งี้ ลงล่าง โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ รู้สึกดนตรีมันดังมากเลยนะทั้งๆที่ไม่น่ามีอะไรเลยแต่ดนตรีดังๆนี่เบสิกโอ้ยจิ๊บจิ๊บ กระจอก นี่อะไรวะ กดขอโทษไหม ไม่เกิดอะไรขึ้นนะไม่เกิดอะไรขึ้นนะ ต้องไปอันนี้สินะงั้น ไม่อันนึงมา ไม่น่ายากไม่ เอ๊ะชักไม่แน่ใจละทำไมมีลงข้างล่างด้วย อันนี้น่าจะยากขึ้นอันนี้น่าจะยากขึ้น ก็ต้องลงล่างแหละไปไหนไม่ได้เนาะ เสร็จแล้วอันนี้ น่าจะมาทางนี้ ผมว่ามันต้องบังคับให้วิ่งอ้อม มันไม่น่าจะบังคับไม่น่าจะให้วิ่งง่ายๆหรอก เอ๊ะหรือจะผิดวะ มันจะไปไหนได้วะนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ยากอันนี้ยากเว้ย ถ้าจะไปทางนี้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่เว้ยเฮ้ยไม่ใช่เว้ย อันนี้ยากอันนี้ยาก เดี๋ยวนะกลับไปใหม่ ไปนี่ไม่ได้ไปนี่ไม่ได้ไปนี่ไม่ได้ไปนี่บังคับมานี่ลงมานี่ลงมานี่แสดงว่านี่ต้องมาทางนี้ นะ แล้วมานี่ ลงมานี่ปึ๊บ ปึ๊บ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 เอาแล้วมันจะไปไหนต่อได้วะ นี่ เอ๊ะเดี๋ยวนะหรือมันมีตัวหลอกเฉยๆหรือจริงต้องขึ้น เอ๊ะไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวนะคืออันเนี้ยต้องไปอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวเราตีย้อนกลับแล้วกันนะ แสดงว่านี่เอาเฉยเลย <laughs> โอ้ยมันมีหลอกให้เยอะแยะจนงงว่ะจริงๆไม่มีอะไรเลยเนี่ยเดี๋ยวนะ ทำไมเราเดินข้ามอะไรมาเปล่านะกลับวิ่งกลับ อันนี้เราเคลียร์แล้วใช่ไหม เคลียร์แล้ว แถวนี้มีอะไรไหมไม่มีใช่ไหมโอเค โดนหลอกแหมอุตส่าห์มีเส้นหลอกซะงงเชียว ตุ๊บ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  มันคืออารยธรรมของใครที่ไหนเนาะ เอาละเจออีกอะ มันต้องเป็นอะไรที่นั่นอีกแล้ว นั่นไงโหหนักกว่าเดิม ตีย้อนกลับแล้วกัน งั้นเราตีย้อนกลับดีกว่าอ่ะอันนี้ตีอย่างนี้ละไปอะไรไม่ได้หรอกใช่ไหม อันนี้ก็ต้องอย่างนี้แหละมันไปไหนไม่ได้ อุ้ยแต่อันนี้มันขึ้นได้อันนี้มันขึ้นได้ลงได้เว้ย เอาขึ้นก่อนแล้วกัน ถ้าขึ้นอันนี้มานี่ ไม่ได้ละตันละไปไหนไม่ได้ละโอเคฉะนั้นต้องลงมานี่ อันนี้บังคับขึ้นอยู่แล้วล่ะไปไหนไม่ได้ อันนี้มานี่ เฮ้ยไม่ได้เว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้มันก็บังคับได้ฝั่งเดียว บังคับฝั่งเดียวทีนี้ไปไหนไม่ได้เหมือนกันมานี่ อันนี้ลงล่าง ไอ้นี่ลงล่างอันนี้ก็ต้องลงล่างงั้นอ่ะ เดี๋ยวนี้ลงล่าง ตรงล่างมา มือนี้นะ อันนี้ก็ต้องมาทางนี้ มาทางนี้ บังคับขึ้นอยู่แล้วอันนี้มาทางนี้ บังคับขึ้นอย่างนี้ ขึ้นปุ๊บปุ๊บ ไม่รอดครับสบายครับสบายนะครับแหมไปข้างหน้าไม่ได้ต้องตีย้อนกลับแล้ววะ อะไรอะไรอะไรตกใจนึกว่ามันจะมาทำอะไรเรา กระโดดข้าม